วันนี้ร้านรถเมล์หิวจะมารีวิวของทอดนะคะก็จะมีเอออาหารทอดเป็นไข่ดาวแล้วก็จะมีในส่วนของตัวบาร์บีคิวนะคะเดี๋ยวเราจะมารีวิวบาร์บีคิวกันเลยนะคะอันนี้จะเป็นในส่วนของเมนูปิ้งย่างนะคะนี่นะคะนี่จะเป็นเนื้อหมูนะคะแล้วส่วนอันนี้ก็จะเป็นผักค่ะอันนี้เป็นเนื้อไก่นะคะกับเนื้อวัวนะคะเป็นเบคอนเนื้อแมว และอันนี้นะคะเป็นเมนูไข่ดาวทอดนะคะอันดับแรกเราก็ต้องใส่น้ำมันลงไปก่อนนะคะเออ ค่ะ น้ำมันค่ะ
อันนั้นคือน้ำมัน
น้ำมัน น้ำมันนะคะเสร็จปุ๊บเราก็ตอกไข่ของเราใส่ลงไปนะคะ ไข่ของเราไข่เยิ้มนะคะก็คือ ปิดปาเลยนะคะไข่ไก่อันนี้เป็นไข่ไก่เบอร์ศูนย์นะคะเออแล้วก็ใส่ลงไปในน้ำมันนะคะมันก็รอให้ไข่สุกก่อนนะคะตอนนี้ก็จะมีเสียงน้ำมันป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะมันนะคะ ของเราเป็นกระทะเทฟลอนค่ะแล้วก็คอยดูนะคะตะหลิวตัวนี้ก็จะมีมาแถมมาให้นะคะแล้วก็คอยราดน้ำมันขึ้นนะคะ ก็จะได้ไข่ดาวนะคะ ไข่ดาวของเราค่ะ ระหว่างนี้เราก็เอาบาร์บีคิวไปกินรอได้นะคะบาร์บีคิวของเรา พอมันหายปอแปะนะคะ แดกค่ะแดก แดกค่ะแดกแดกนะคะ เลียยังกระทะครับ